นิยายรักข้างหน้าต่าง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ avarin นิยายรักข้างหน้าต่างด้วยนะคะ
ถ้าอยู่ดีๆ คุณได้พบใครบางคนที่ไม่เคยรู้จัก แต่หัวใจกลับจำเขาได้ทันที คุณจะเรียกสิ่งนั้นว่าอะไร แสงดาว หญิงสาวธรรมดา ที่เดินทางไปยังตลาดร้อยปี ด้วยความอยากสัมผัสกลิ่นอายอดีต ทว่าเธอกลับพบกำไลทองเก่าที่ดึงดูดเธออย่างน่าประหลาด ทันทีที่หญิงชราสวมกำไลให้ โลกของแสงดาวกลับดับวูบ ทุกสิ่งเงียบงัน และเสียงปริศนาในหูของเธอก็กระซิบขึ้นว่า เจ้าต้องกลับมา เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง โลกที่เธออยู่ไม่ใช่ยุคของเธออีกต่อไป เธอกลายเป็นคุณหญิงแสงดาวในยุคอดีต บ้านเรือนไทย ขันน้ำลายคราม และสาวใช้ในชุดไทยล้วนดูคุ้นเคยจนน่าขนลุก แต่สิ่งที่สะเทือนหัวใจเธอที่สุดคือ การได้พบกับชายคนหนึ่ง ขุนวิน ผู้ชายที่เธอไม่เคยรู้จัก แต่หัวใจกลับจดจำเขาได้ราวกับฝันซ้ำทุกคืน เขาเอ่ยกับเธอเบาๆว่า ข้ากลัวว่าเจ้าจะไม่ฟื้นอีก แสงดาวเริ่มสงสัยว่า นี่คืออดีตชาติ หรือความฝัน เธอกำลังข้ามภพหรือย้อนคืนกลับไปในโชคชะตาที่ผูกพันกับเขาอย่างลึกล้ำ กำไลปริศนาพาข้ามภพรัก ตอนใหม่ล่าสุด เมื่อรักแท้ไม่เคยสูญหาย แม้เวลาจะเปลี่ยนไป ติดตามความลับของกำไล และหัวใจของเธอที่กำลังตื่นขึ้นอีกครั้ง
บทที่ 3 เสียงเรียกหาจากกำไล วันถัดมา แสงดาวตื่นเช้ากว่าปกติ เธอรู้สึกเหมือนเด็กน้อยที่จะได้ไปทัศนศึกษา ทั้งที่จุดหมายของเธอวันนี้ คือ ตลาดร้อยปี เธอแต่งตัวสบายๆ ด้วยเสื้อยืดคอกลมสีขาว กับกางเกงยีนทะมัดทะแมง และหมวกปีกกว้างกันแดด เธอออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืด ช่วงสายๆ ตลาดเริ่มคึกคัก แสงดาวมองซ้ายมองขวา สูดกลิ่นน้ำอบ กลิ่นขนมเบื้อง และเสียงเร่ขายของที่ฟังแล้ว อบอุ่นใจ ตลาดร้อยปีแห่งนี้ยังคงกลิ่นอายแบบสมัยก่อนไม่มีผิด แม้บางร้านจะดูโมเดิร์นขึ้นจากสมัยก่อน แต่กลิ่นอายของบรรยากาศ เธอยังคงรู้สึกอบอุ่นเหมือนเดิม แสงดาวเดินไปเรื่อยๆ จนมาสะดุดตากับร้านขายของเก่าโบราณเล็กๆ ร้านหนึ่ง เธอสะดุดตากับป้ายไม้เก่าๆ เขียนด้วยลายมือที่สวยงามว่า ร้านของโบราณ ย้อนรอยสู่อดีต แสงดาวหยุดมองดูด้วยความแปลกตา สักพักมีเสียงหญิงชราดังขึ้นทำให้เธอสะดุ้งเบาๆ
เชิญเลือกชมได้นะจ๊ะหนู
เสียงหญิงชรา ร่างผอมบาง หลังค่อมๆ เอ่ยทักมาจากด้านหลัง แผงโต๊ะที่วางขายของ เต็มไปด้วยของกระจุกกระจิกโบราณ ทั้งเหรียญเก่า พัดผ้า และของทองเหลือง แสงดาวกวาดสายตาไปเรื่อยๆ แล้วก็สะดุดเข้ากับกำไลสีทองโบราณวงหนึ่ง เธอเอื้อมมือไปหยิบกำไลสีทองวงนั้นขึ้นดูอย่างช้าๆ โดยพินิจพิเคราะห์ด้วยความสนใจ กำไลวงนี้มีลวดลายสลักเป็นรูปดอกพิกุลเล็กๆ เรียงรายรอบๆ มันไม่ได้สวยหรูจนน่าตะลึงขนาดนั้นหรอกนะ แต่มันดึงดูดความสนใจเธออย่างบอกไม่ถูก ยิ่งเธอขยับกำไลไปมา กำไลก็เหมือนเปล่งแสงหยอกเย้ากับแสงแดดวูบวาบ เหมือนต้อนรับการมาของเธอ
กำไลวงนี้
คนโบราณเขาเล่าว่า ใส่แล้วจะได้กลับไปยังสิ่งที่เราควรได้พบ
เสียงหญิงชราเอ่ยเบาๆ เมื่อเห็นแสงดาวขยับกำไลไปมา อะไรนะคะ แสงดาวได้ยินแว่วๆ แต่ไม่แน่ใจ จึงหันไปถามหญิงชราอย่างแปลกใจ หญิงชราไม่ทวนคำถามที่หญิงสาวถาม แต่กลับยิ้มที่มุมปากเหมือนกุมความลับอะไรเอาไว้ แล้วเอ่ยว่า
ของบางอย่างก็รอคอยเจ้าของของมัน ยายว่ากำไลวงนี้ช่างเข้ากับหนูเหลือเกิน
เท่าไหร่คะ แสงดาวถาม หญิงชรายิ้มด้วยมุมปากอีกครั้ง พร้อมส่ายหน้าช้าๆ
ยายให้หนูถือเป็นของต้อนรับจากยายแล้วกันนะหลานสาว
พร้อมนำกำไลใส่ให้แสงดาว แสงดาวงุนงงกับคำพูดของคุณยาย แต่ก็เหมือนมีมนต์สะกดให้เธอยื่นมือให้หญิงชราสวมกำไลนี้อย่างช้าๆ หญิงชราค่อยๆบรรจงสวมกำไลทองโบราณวงนั้นลงบนข้อมือของเธอด้วยมืออันสั่นเทา ทันทีที่หญิงชราปล่อยมือ ทุกอย่างรอบตัวของแสงดาวก็มืดลง โลกทั้งใบเงียบกริบ แสงดาวเหมือนหล่นลงไปในความว่างเปล่า ไม่มีเสียง ไม่มีกลิ่น ไม่มีภาพ ทุกอย่างหยุดนิ่ง นี่ฉันเป็นอะไรไป จู่ๆ ก็มีเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในหู เจ้าจำสัญญาไม่ได้หรือ เจ้าต้องกลับมา ใคร ใครพูด แสงดาวพยายามตะโกน แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาจากปากเธอเลย แล้วภาพทุกอย่างก็พลันเปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน แสงดาวลืมตาขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เธอนอนอยู่บนเตียงไม้แกะสลักอย่างวิจิตร ผ้าม่านลูกไม้สีขาวสะอาดตา ปลิวไสวด้วยลมอ่อนๆจากหน้าต่าง เธอรีบลุกขึ้นนั่ง มองไปรอบห้องอย่างตื่นตระหนก เครื่องเรือนทั้งหมดคือของโบราณ โต๊ะเครื่องแป้ง กระจกบานใหญ่ พัดลมโบราณ เตียงไม้สักที่สูงจนต้องปีนขึ้นไป แสงที่ลอดผ่านหน้าต่างบอกเวลาเช้า แต่กลิ่นไม้เก่ากลับทำให้เธอรู้สึกแปลกประหลาด เสียงผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นจากหน้าห้อง คุณหญิงเจ้าขา ตื่นแล้วหรือไปคะ
ประตูเปิดออก สาวใช้ในชุดไทยเดินเข้ามา พร้อมขันน้ำสีเงินลายครามแบบโบราณ
คุณหญิงน้ำล้างหน้านะเจ้าคะ สาวใช้ในชุดไทยเหมือนในหนังโบราณ คลานเข้ามาหาแสงดาวด้วยความนอบน้อม ใคร ใครคือคุณหญิง แสงดาวพูดออกมาแทบไม่เป็นเสียง สาวใช้เงยหน้าขึ้นด้วยสีหน้าตกใจเล็กน้อย ท่านยังจำอะไรไม่ได้เลยหรือเจ้าคะ แสงดาวพยายามลุกขึ้นจากเตียง แต่ขาเธอสั่น มือเย็นเฉียบ ใจเต้นแรงจนแทบจะระเบิด เธอเดินโซซัดโซเซไปที่หน้ากระจกบานใหญ่ แล้วต้องตกใจสุดขีด ใบหน้าของเธอยังคงเหมือนเดิม แต่ทรงผม ชุด ทุกอย่างคือชุดไทยแบบเต็มยศ เธอยืนจ้องภาพสะท้อนนั้น พลางกระซิบกับตัวเอง นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันกันแน่
หน้าตาเธอเหมือนเดิมเป๊ะ แต่ทุกอย่างรอบตัวไม่ใช่โลกเดิมของเธออีกต่อไป บทที่ 4 ขุนวิน ผู้ชายในความทรงจำ แสงดาวพยายามรวบรวมสติ หัวใจเต้นแรงแบบไม่เคยเป็นมาก่อน ร่างกายเธอเบาโหวง เหมือนเดินล่องลอยบนอากาศ หรือนี่คือความฝันของฉัน แสงดาวภาวนาขอให้เป็นแบบนั้น เธอทวนชื่อตัวเองในภพชาตินี้อีกครั้ง ฉันชื่อแสงดาวอย่างนั้นหรือ เพคะ ท่านคือคุณหญิงแสงดาว บุตรีท่านเจ้าคุณภักดีราชกิจจา ท่านตกลงไปในบึงบัวใกล้ๆ จนสลบไปหลายวันเลยเจ้าค่ะ แสงดาวรู้สึกงุนงง เพราะชื่อนี้มันก็คือชื่อเธอที่พ่อแม่ตั้งให้ตั้งแต่เด็กนี่นา เธอเริ่มอยากรู้ให้แน่ชัดว่า สถานที่แห่งนี้คือที่ไหน และเธอเกี่ยวข้องกับมันยังไงกันแน่ แสงดาวหันไปถามสาวใช้ เธอชื่ออะไรหรือ ข้าชื่อนางพุ่มเจ้าค่ะ คุณหญิงแสงดาวเจ้าคะ ท่านขุนวินอยากพบท่านที่เรือนริมน้ำเจ้าค่ะ เสียงของนางพุ่มเอ่ยด้วยความนอบน้อม แต่ก็ลอบมองดูพฤติกรรมท่าทางของเจ้านายสาวอย่างเป็นห่วง แสงดาวสะดุดกับชื่อขุนวินเหลือเกิน เธอพยักหน้าเบาๆ และปล่อยให้นางพุ่มพาเดินลงบันไดไม้แบบโบราณทีละขั้น ทีละขั้น เสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตทำให้รู้สึกเหมือนเสียงที่อยู่ในความฝัน เมื่อมาถึงชั้นล่าง เธอก็เห็นห้องโถงแบบไทยโบราณขนาดใหญ่ มองออกไปด้านนอก มีเรือนไม้อยู่ไกลๆกลางสระที่เต็มไปด้วยบัว ราวกับเธอหลุดออกมาจากภาพวาดย้อนยุคแบบ 4G ที่เห็นทั้งตา ได้ทั้งกลิ่น แถมยังสัมผัสได้ด้วย เธอสะดุดกับกลิ่นมะลิที่หอมอ่อนๆลอยมาแตะจมูก นั่นไง กลิ่นนี้มันคือกลิ่นเดียวกับที่ฉันสัมผัสที่สนามบินวันนั้นนี่นา ก่อนที่เธอจะนึกอะไรไปมากกว่านี้ ก็ได้ยินเสียงนางพุ่มพูดดังขึ้นว่า คุณหญิงเจ้าคะ เชิญที่ศาลารับแขกนะเพคะ ขุนวินท่านเดินไปคอยอยู่แล้วเจ้าค่ะ แค่ได้ยินชื่อ ก็ทำเอาร่างกายและใจของเธอสะดุดขึ้นมาเต็มแรงอีกแล้ว ขุนวิน ไม่รู้ทำไมหัวใจเธอสั่นวูบทุกครั้งที่ได้ยินชื่อของเขา
แต่เสียงจากในหัวกระซิบแผ่วๆว่า
เธอรู้จักเขาเป็นอย่างดี แสงดาวเดินตามนางพุ่มไปเรื่อยๆ จนถึงศาลาริมสระบัวขนาดใหญ่ แดดเช้าอ่อนๆ กระทบผิวน้ำเป็นระลอก ดอกบัวที่โผล่พ้นน้ำเต็มไปหมด ทำไมเธอรู้สึกคุ้นเคยจัง เมื่อเดินใกล้ถึง แสงดาวเริ่มเห็นแผ่นหลังของชายหนุ่มในชุดขุนนางเต็มยศ ที่กำลังยืนหันหลังให้ เขากำลังหันหน้ามองไปที่สระบัว ยิ่งเดินเข้าไปใกล้
ก็เริ่มเห็นท่าทางนิ่งสงบสง่างามนั้นชัดขึ้นเรื่อยๆ
ไหล่กว้าง ผมตัดเรียบแบบโบราณ และมือที่ไพล่หลังไว้ ยิ่งทำให้ใจของแสงดาวเต้นแรงมากขึ้นอีก เธอกลั้นหายใจด้วยความลืมตัว ดวงตาจับจ้องแผ่นหลังเขาเหมือนถูกสะกด ท่านขุนวินเจ้าคะ นางพุ่มพูดเบาๆ เพื่อให้ชายหนุ่มรู้ตัวก่อนถอยออกไปอย่างรู้หน้าที่ เขาหันกลับมาช้าๆ และในวินาทีนั้น โลกทั้งใบของแสงดาวก็หยุดหมุน ผู้ชายคนนี้ที่ฉันฝันเห็นบ่อยๆ นี่นา แสงดาวมักจะฝันถึงผู้ชายคนหนึ่ง
โดยเฉพาะวันไหนที่เธอรู้สึกดิ่งลึกจากอารมณ์โดดเดี่ยวและอ้างว้าง
แสงดาวจะเห็นเงาของผู้ชายคนหนึ่งยืนกอดอกมองดูเธอไกลๆทุกครั้ง แต่เมื่อกำลังจะเดินเข้าไปหา เธอก็จะตื่นขึ้นมาทุกครั้ง เงานั้นช่างเหมือนกับผู้ชายคนนี้จัง แสงดาวคิดในใจ ความสูงใหญ่แบบฉบับไทยแท้ๆ ผิวเข้ม สุขุม และแววตาคมที่จ้องเธอนิ่ง แต่อ่อนโยนยามมองมาที่เธอ มันทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย
เจ้าหายดีแล้วหรือไม่
เสียงนุ่มลึกทุ้มกังวานของเขาดังขึ้น
รู้สึกถึงความห่วงใยในน้ำเสียงนั้นที่มีออกมาอย่างสัมผัสได้ชัด
เธอกำมือแน่น หายใจไม่ทั่วท้อง จู่ๆน้ำตาก็เอ่อขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล คุณวิน เขาชะงัก ดวงตานั้นสั่นไหว
เจ้าจำข้าได้อย่างนั้นหรือ
เธอไม่รู้จะตอบยังไง เธอไม่รู้จริงๆว่าเธอจำเขาได้ไหม แต่ความรู้สึกในใจกลับร้องบอกว่า เธอรู้จักเขาเป็นอย่างดี ฉันไม่แน่ใจว่าเหมือนเคยเจอท่าน ที่ไหนสักแห่ง คุณวินมองเธอนิ่งๆ ก่อนพูดว่า
ข้าอดหลับอดนอน เฝ้ารอวันที่เจ้าจะกลับมา ข้ากลัวเหลือเกินว่าเจ้าจะไม่ฟื้นมาอีกครั้ง
ประโยคนี้ทำให้ใจเธอสั่น อีกครั้งเขาหมายถึงอะไรนะ ความอยากรู้ของแสงดาวมีมากมายเต็มไปหมด แสงดาวนั่งลงข้างๆเขาอย่างช้าๆ มือไม้ยังเกร็งแต่พยายามเก็บอาการ เธออยากถามว่าเขาเป็นใคร แล้วเธอเป็นใคร ทำไมเธอย้อนเวลามาอยู่ที่นี่ แต่เธอก็ไม่รู้จะเริ่มต้นมันอย่างไร จึงได้แต่ถามเบาๆว่า ข้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร คุณวินมองหน้าเธอนิ่งๆ แล้วตอบว่า
เจ้าคงยังจำอะไรไม่ได้สินะ
ข้าจำอะไรไม่ได้เลย จำได้แค่ว่าข้าตื่นมาแล้ว ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เขานิ่งไปอึดใจ แล้วเอ่ยช้าๆว่า
บางทีเจ้าคงยังไม่พร้อมจะรู้เรื่องทั้งหมดในตอนนี้ แต่เจ้ากลับมาแล้ว และข้าสัญญาว่าจะไม่ยอมให้เจ้าหายไปไหนอีก
แสงดาวนิ่งไป เธอไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไร แต่ประโยคนั้นเหมือนคำมั่นสัญญาที่ดูอบอุ่นและปลอดภัย ที่สำคัญดูเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างที่นี่ต้องเกี่ยวข้องอะไรกับเธอแน่ๆ กลิ่นมะลิหอมอ่อนๆนั้นมาอีกแล้ว เสียงลมพัดและเสียงใบไม้เสียดสีแผ่วๆ ราวกับธรรมชาติกำลังเป็นพยาน ในวินาทีนั้น เธอรู้ว่าผู้ชายคนนี้ต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเธออย่างแน่นอน
ถ้าอยู่ดีๆ คุณได้พบคนที่เหมือนอยู่ในความฝัน แต่ปรากฏให้เห็นในความเป็นจริง คุณจะรู้สึกอย่างไร ตอนต่อไป เมื่อสายตาของขุนวิน คอยมองตามแสงดาวด้วยความห่วงใยอย่างไม่ให้คลาดสายตา แต่สายตานั้นไม่ได้มาจากขุนวินเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ด้านหลังของขุนวิน ทุกครั้งที่มาพบเธอ มักมีสายตาของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่จับจ้องมองเธอด้วยดวงตาแข็งกร้าวตลอดเวลาเช่นเดียวกัน เสียงกรีดร้อง และเหงื่อที่พลั่งพลูดั่งสายน้ำกลางดึกคืนหนึ่ง ฝันซ้ำที่คล้ายจริงอีกแล้ว เจ้าแย่งของรักของข้า เจ้าแย่งมันไปทุกอย่างจากข้า เสียงผู้หญิงคนนี้อีกแล้ว เธอเป็นใครกันแน่ ของรักของใคร แล้วสายตาผู้หญิงที่พอดูออกว่าไม่ได้รู้สึกดีแน่ๆ นั่นคือใครกัน ติดตามเรื่องราวรักลึกลับข้ามภพใน นิยายรักข้างหน้าต่าง โดย avarinstory ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ